สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนำเด้อเนาะ วันนี้นะคะพี่ๆ เอฟ ซี น้องก็ได้ดูคลิปคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ซึ่งก็เป็นคนลาวเนาะ เอื้อยก็รู้สึกว่าลาวไปเติมน้ำมันหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะ ก็ไล่ทะเลาะกับคนจีนเนาะ ก็คือคนต่างด้าวนั่นเองที่มาอาศัยอยู่ในประเทศลาว แต่ว่ารู้สึกว่าไปไสก็มีแต่แบบคนจีนหลายเต็มบ้านเต็มเมืองเนาะ เบิดไปเลยแบบ แทบสิบ่มีคนลาวเลยเดี๋ยวนี้ อืม อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี และก็คนดูมากๆนะคะ อ่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ เมื่อเอื้อยลาวเนาะไปเติมน้ำมัน อันนี้น้องก็บ่แน่ใจหรอกว่า อาจจะไปเติมน้ำมัน คล้ายๆว่าไปเติมน้ำมันเนาะ แล้วก็มีหนุ่มจีนนะขับรถได้เหยียบเนาะ รู้สึกว่าแบบเฮ็ดผิดแต่ว่าบ่ขอโทษ อ่ะ ไสว่าคนจีนมีน้ำใจ อ่ะ ไสว่าคนจีนแบบฮักหนาคนลาวทะนุถนอม อ่ะ เป็นหยังคือมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ และกะน้องขอบอกได้เลยว่า ไปไสก็มีแต่คนจีนเต็มไปเบิดเนาะ น้องมาเบิ่งคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า โอ้ คนจีนหลายขนาดนี้บ่ คือแบบไปเติมน้ำมันอยู่ไสก็แบบ ออกไปทางใดก็มีแต่คนจีน และกะคนจีนแบบ โอ้โห แบบเก่งกับประชาชนคนลาวเนาะ และกะบ่ยอม บ่ยอมแบบออกมาขอโทษ อ่ะ ที่เอื้อยลาวอัดคลิปเนาะ ก็แบบชมเชยหลายเนาะ ที่คนลาวแบบบ่ยอมเนาะ ก็ชมเชยเพราะว่าเฮาเป็นคนลาว และกะบ้านถิ่นเฮา เป็นหยังเฮาต้องยอมคนต่างด้าว แม่นตะวะเนาะ กะขอชมเชยแล้วกันนะคะ และกะคนจีน อ่ะ ขอเรียกคุณลุงนะคะ อ่ะ คุณลุงเนาะ ก็เลยออกลงจากรถเนาะ ติดหยัง อ่ะ คือแบบต่อโต้แบบเถียงกันไปเถียงกันมา แบบฝั่งคุณลุงก็บ่ยอมประมาณนี้เนาะ แต่ขอบอกได้เลยว่า กฎหมายสำคัญ เพราะว่าถ้ากฎหมายมันอ่อนนะคะ มันก็เฮ็ดให้คนต่างด้าวของเฮาแบบมาอยู่อาศัยในลาว เขาก็บ่ย้านต่อกฎหมาย เพราะว่าหนึ่ง กฎหมายลาวมันบ่มีบางครั้ง และกะมันอ่อนเนาะ มันอ่อนแฮง มัน อ่ะ มันบ่คือคนไทยเนาะ อิหยังก็แล้วแต่เนาะ กฎหมายไทยมันแฮง เขาเฮ็ดจริง เขาจับจริง ตำรวจไทยเนาะ แต่ตำรวจลาวเฮาบ่เลยจ้า กฎหมายเดี๋ยวนี้เอาบ่อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นประชาชนต้องแบบเคร่งครัดกันเอง อ่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวน้องพามาดูคลิปนะคะ
เอาเห็นอยู่แล้วเจ้าสิมาเหยียบเห็นหยังเจ้าสิเหยียบคนไปเลยหวะ บ่เว้าหยังเจ้าบ่ขอโทษค่อยได้ เจ้ามาอยู่ประเทศลาวเจ้าก็เบิ่งได้ไหมคนลาวเจ้าเหยียบไปจังซี่เลยหวะ ก็ถ่ายก็สิเป็นหยังก็สิถ่ายนะเดี๋ยวนี้นะ คำขอโทษบ่มีจักคำจะเป็นบ้าป่ะโอ้เท่าละล่าเนาะ ตาย ห้าสิบพันไอ คำขอโทษบ่มีจักคำมาอยู่ประเทศลาวสิเหยียบคนไปเลยหวะ โอ้บักอันนี้นะสู โอ้ ตายแล้ว ใครอยากตายก็ตายรู้เรื่องเขาไม่ได้อยากตายเด้อ ตัวเองอยากตีมูคำขอโทษบ่มีจักคำ ผู้บ่าวหายักเนี่ย สู้เขามาไปสู้เขามาเจ้าก็บ่มีสิทธิ์มาเหยียบคนอื่น มาก่อนมาก่อนเขาเหยียบเจ้าได้บ่ล่ะ บ่เขาเหยียบเจ้าได้บ่ล่ะ โอ้ โอ้ย ไม่หยัง ไม่หยังเจ้าเสียดอย่างค่อย ผู้บ่าวหาจับแน่ เจ้าเสียดหยัง โอ้เตะคนเออเตะทำไม ตายเจ้าปากม่วนหน่อยเจ้าอายุหลายกว่าข่อยแล้ว เออ ไอ้อันเพาะเจ้าเข้ามาก่อนนะแม่นเข้ามาก่อนเถอะเข้ามาก่อนกูยานแต่เจ้าบ่มีสิทธิ์มาเหยียบคนอื่นไปเดี๋ยวนี้ ดีแล้วแม่ขายค่อยบ่ฮักนะ โอ้ โอ้ เจ้าอยู่บ้านไหน เจ้าอยู่บ้านไหนเจ้าซื้อหยัง โอ้เออเอามาโซ่เอามาโซ่ไหมเอามาโซ่ไหม เอามาโซ่ไหม โอ้ ตายแล้วเหยียบไปเลยวะ นายเนาะตายนี่ตายมาเอ๊ะ ไม่
อ่ะ พี่ๆ เอฟ ซี รู้สึกว่าเป็นจั่งใดแหน่จ้ะเนาะ ก็อย่างที่เอื้อยเลาเว้าเนาะ ก็อันนี้อันดับแรกก็ขอชื่นชมเอื้อยเลาหลายเนาะ ขอชื่นชมประชาชนนำกันเนาะ ที่แบบเราต้องเคร่งครัดกับคนจีนเนาะ และก็น้องสิขอบอกว่าคนจีนนะบ่ค่อยมีมารยาทเนาะ มันบ่คือแบบคนไทยนะคะ คนไทยเขารู้จักแบบขอโทษนะคะ สวัสดี แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าคนจีนว่าทักทายเป็นแบบไหนเนาะ ทักทายแบบไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน บ่รู้เนาะว่า ระเบียบของเขาแบบคำขอโทษมัน มันใหญ่บ่ เขาคือบ่อยากขอโทษเนาะ ก็คุณลุงเนาะได้ออกมาว่าลงจากรถเนาะว่า อะ ก็รู้สึกว่าปากหมาเพิ่นว่าเนาะ ก็นิสัยแบบแย่ ตอบโต้กันไปแบบ เสียความแบบเป็นระเบียบแหม อาศัยรู้สึกว่ามาอยู่บ้านเมืองเขาเนาะ และก็ควรที่สิเคารพประชาชนคนลาวนำกัน แต่อันนี้บ่จ้าเนาะ รู้สึกว่าเก่ง เก่งแรงกับของเจ้าของบ้านเมืองเขาเนาะ เพราะว่าเก่งจั่งใด น้องสิยกตัวอย่างก็คือถ้าคนต่างด้าวมาอยู่เนาะ เก่งเพราะว่าเราบ่ค่อยมีกฎหมายแรง อ่า มีกฎหมายอยู่แต่ว่ามันบ่แรงคือประเทศเขาเนาะ กฎหมายอ่อนเฮ็ดให้แบบคนต่าง ต่างด้าวเข้ามาแล้วก็บ่ บ่กล้าเนาะ แบบบ่ย้านว่าจั่งซี้ซะ บ่ย้านกลัวอิหยังกฎหมายเนาะ เขาบ่ย้านอิหยังทั้งนั้นเนาะ เฮ็ดให้คนจีนแบบเก่งกับประชาชนคนลาว อีกอย่างหนึ่งนิสัยและก็คำว่าขอโทษ ถ้าคนไทยเฮ็ดผิดเขาสิขอโทษเด้อ แบบขอโทษมากมากก็คือแบบคนอีสานก็แล้วแต่เนาะ ขอโทษหลายๆ อะ ก็คือประมาณนี้เนาะ คำว่าขอโทษน่ะ มันแบบรู้สึกว่าเราสำนึกผิด อ่า ที่แบบเราบ่ได้ตั้งใจประมาณนี้ แต่เพิ่นบ่จ้า คือแบบลงจากรถมา อะ จั่งใด อ่า เหมือนแบบเก่งกับประชาชนคนลาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่ย้านกฎหมาย เพราะว่ากฎหมายนี่แหละ ไผไผก็บ่ย้าน มันอ่อนหลายเนาะ และก็น้องก็แปลกใจเดะ เป็นคนลาวคือกัน แต่ว่าน้องแปลกใจคือแบบเห็นคลิปต่างๆที่เขาเอาลง แต่ว่าเห็นแต่คนจีนในประเทศลาว อะ อันนี้น้องเข้าใจคนไทยเลย คนไทยแบบเขาไปไสเขาก็ว่าเหมือนแบบเห็นแต่คนต่างลาว อ่า เนาะ น้องก็รู้สึกว่านี่แหละประเทศเราก็สิเป็นคือประเทศไทยบ่จัก เห็นแต่คนจีน คนลาวแทบสิบ่มี คือแบบบ่มีเลยเนาะ และก็คนจีนมีระเบียบก็บ่เป็นหยังดอก อ้าว รู้จักความ รู้จักแบบ จั่งใดก็บ้านเมืองเขาก็ให้เกียรติเขาเนาะ คือว่าแหละ เราก็บ่ได้แบบบ่ได้คุ้นเคยกับจีนว่าจั่งซี้ซะเนาะ ถ้าเป็นคนไทยนี่ โอ๊ย เคยแบบขอโทษแล้วสำนึกผิดเนาะ การขอโทษเด้อ เขาบ่ได้ว่าคำขอโทษอะ จะอย่าไปแบบเก่งบ่อยากขอโทษเนาะ คนขอโทษบ่แม่นว่าคนยอมแพ้ อ่า คนบ่มีศักดิ์ศรี คนยอมขอโทษน่ะเขาเรียกว่าคนฉลาด คนมีความคิด แล้วก็คนมีความรู้หลายเนาะ จะสิไปแบบอีโกสูงแบบบ่ขอโทษเขาน่ะ เขาเรียกว่าคนแบบบ่มีมารยาท อ่า เนาะ คนขอโทษน่ะ เขาบ่ได้ว่าเจ้าแบบปึกได บ่ได้ยอมแพ้ได เขาเรียกว่าคนชนะต่างหาก เพราะว่าบ่อยากมีเรื่องกับไผ อ่า เนาะ ฝากไว้ให้คิดแล้วกันเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลานะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ วันนี้เนาะ อ่ะ พี่ๆ ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ ไปก่อนนะคะ ถ้าน้องพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แล้วก็คนดูมากๆ นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า